รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Belajar Bahasa Malaysia ครับ
ฟังพูดเข้าท่า มลายูน่าเรียนค่ะ อยู่กับดิฉัน Inky ณิชชาค่ะ
และผมดร.ชัยวัฒน์มีสันฐานครับ Selamat pagi ครับ Inky ครับ
คำนี้นี่ดูแล้วน่าจะแปลว่าสวัสดีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ สวัสดีตอนเช้าครับ
อ๋อ อย่างนี้ Inky ก็ไปมาเลเซียได้แล้วใช่ไหมคะ
ไปได้ครับ แต่พูดไม่ได้ครับ ต้องมาเรียนก่อนครับ ถึงจะไปได้
อ๋อ <laughs> งั้นเดี๋ยวมาเรียนเกี่ยวกับคำต่างๆที่ใช้ในการทักทายก่อนนะคะ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเป็นคำทักทายว่าสวัสดีตอนเช้า
ใช่ครับผม
แปลว่าจริงๆเราเขามีหลายคำเหรอคะอาจารย์
ใช่แล้วครับ ในภาษามลายูนะครับ มีการทักทายที่ได้รับอิทธิพลจากอังกฤษนะครับ ด้วยกับการมีคำทักทายตอนเช้านะครับ ตอนกลางวัน ตอนเย็นเหมือน Good morning Good afternoon Good evening แล้วก็ Good night ครับ ที่ใช้ทักทายกันแต่ละช่วงเวลาเลยครับ
อ๋อ อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักกับคำทักทายต่างๆของภาษามาเลเซียนะคะในช่วง
Perbualan ครับผม
สนทนามาเลเซียค่ะ
Inky ครับ คำแรกเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้าเนอะเทียบกับภาษาอังกฤษก็คือ good morning นะครับ ก็คือ
ค่ะ
selamat pagi
Selamat pagi
ต้องออกเสียงอีกนิดนึงครับว่า selamat ครับ
Selamat
Pagi ใช่ครับ
pagi
selamat pagi pagi แปลว่าเช้าครับ แล้วก็ selamat เนี่ยจะแปลว่าสวัสดี selamat pagi สวัสดีตอนเช้าครับ
ถ้าเรา Selamat เฉยๆได้ไหมคะ
Selamat เฉยๆไม่นิยมใช้ครับ ไม่นิยมใช้ selamat จะใช้คู่กับคำขยายที่ตามมา ถ้าเป็น selamat pagi บ้านเราเรียกอะไรครับ
อืม อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์แต่ว่าคนไทยเราไม่ได้นิยมเจอกันอรุณสวัสดิ์ครับ อย่างนี้มันดูเป็นทางการใช่ไหมแต่มาเลใช้ครับ selamat pagi เวลาถามเวลาเราพูด selamat pagi จะต้องตอบว่าอะไรครับ
Selamat pagi <laughs> ค่ะ
ถูกต้องครับ ก็ต้องตอบ Selamat pagi แหละครับ จะไม่ใช้ช่วงเวลาอื่นเนาะโอเค Selamat pagi นะครับวันนี้เรามีอุปกรณ์มาด้วยเพื่อ ให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
กลัวคุณผู้ชมมองไม่เห็น
กวนคุณผู้ชมมองไม่เห็นนะครับ
อ่า
Selamat pagi เนี่ยมันมีช่วงเวลาของมันครับ
ค่ะ
ตาม ธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ตามวัฒนธรรมเนี่ย pagi ของเขาคือเมื่อแสงอาทิตย์ขึ้น ลองเดาสิครับว่ามันจะเริ่มตั้งแต่กี่โมง
อืม7 โมงไหมคะ
7 โมง ไปทำงานไม่ทันแล้วครับ
<laughs> งั้นต้องอ๋อ
ตี 5นะครับ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นตอนตี 5 เราก็เริ่มนับ pagi ตี
ตีห้านะคะ
5ไปเรื่อยๆเลยครับ จนถึง 11:59 เรา
อ๋อ
Selamat pagi
ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
11:59 30 วิ ก็ยังได้อยู่
ก็ยัง Selamat pagi กันอยู่ครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไปที่เที่ยงเป้ง
เต็ง
เที่ยงปุ๊บเนี่ยเราก็จะ Selamat เหมือนกัน แต่จะเป็น Selamat tengah hari
Selamat เตอนะ
Tengah
Tengah hari
ใช่ครับ Tengah hari นะครับ Tengah แปลว่ากลางครับ hari แปลว่าวัน Tengah hari จึงแปลว่า
กลางวันค่ะ
กลางวันของเขาก็เริ่มจากเที่ยงเมื่อสักครู่นี้เลยครับ จนถึงบ่าย 2ครับ บ่ายโมง59 นาทีเนี่ยเราเรียกว่า Tengah hari
อื
ระหว่างแค่เที่ยงจนถึงบ่ายโมง59แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ถึงบ่าย
ม
2ปั๊บก็จะเป็นคำต่อไปทันทีนะครับ เราใช้คำว่า Selamat นำหน้า เป็น Selamat petang ครับ
Selamat petang
ใช่แล้วครับ Selamat petang นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่บ่าย 2ให้เดาครับว่าไปถึงกี่โมง
6 โมงเย็นค่ะอาจารย์
เกือบแล้วครับ เกือบแล้วครับ
ยังไม่ถูกเหรอคะ อ่า
ถึงกี่โมงครับ
6:59
6:59นะครับก่อนทุ่มหนึ่งเราใช้คำว่า
ค่ะ
Selamat petang นะครับ อ่ะ นี่เราได้ good morning good afternoon good evening แล้ว good night ล่ะครับกลางคืน Selamat malam
อื
Malam แปลว่ากลางคืนครับ
ม ค่ะ
อ่าฮะ Malam แปลว่ากลางคืนก็เริ่มตั้งแต่1 ทุ่ม เมื่อกี้เราเริ่ม pagi กันตอนกี่โมงครับ
ตีห้าค่ะ
ตี 5เพราะฉะนั้นตั้งแต่1 ทุ่ม
จนถึง
ถึงตี 5เราก็จะเป็น Selamat malam
อืม แปลว่าของเขาจะดูเวลาเป็นหลัก
ก็ ใช่ดูเวลาเป็นหลักจริง ๆ แล้วดูพระอาทิตย์ครับ แสงอาทิตย์เริ่มขึ้น Selamat pagi แสงอาทิตย์อยู่ตรงกลาง เราเรียกว่า Selamat tengah hari พอคล้อยมานิดหนึ่งเราเรียกว่า petang และ
อืม
แสงอาทิตย์หมดไป เราเรียกว่า malam ครับ
แล้วอันนี้เนี่ยสามารถใช้ทักทายได้ทั้งกับคนที่เราสนิทหรือว่าไม่สนิทด้วยได้หมดเลยไหมคะ
ได้หมดเลยครับ เป็นทางการครับ การสวัสดีด้วยการกล่าว Selamat นะครับ นอกจากนี้แล้วครับ Selamat เนี่ยยังสามารถเอาไว้หน้าคำต่างๆในการแสดงความยินดีหรือในการแสดงการทักทายในโอกาสต่างๆได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเมื่อเราเจอกันครั้งแรกวันนี้เราเจอกันครั้งแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักภาษาอังกฤษเราว่า nice to meet you ใช่ไหม
ใช
ถ้าในภาษามาเลก็ใช้
่
selamat เหมือนกัน
Selamat อะไรคะ
Selamat berjumpa ครับ Selamat berjumpa
Selamat berjumpa
Jumpa Berjumpa ก็คือพบกัน
อื
Selamat berjumpa ก็คือ
ม
nice to meet you ยินดีที่ได้พบกัน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่
แล้วถ้าสมมติว่าเรารู้จักกันแล้วตอนนี้เราสนิทกันแล้วอาจารย์
ยังไม่สนิทครับ เพิ่งเจอกันครั้งแรก
โอ้โห
เราจะสนิทกันเร็วไม่ได้ครับ
อ๋อโอเคสมมุติว่าถ้าเราพบกันแล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเราต้องใช้คำว่าอะไรคะ
เราต้องใช้คำว่า apa khabar นะครับ Apa khabar Apa เนี่ยแปลว่าอะไร
ค่ะ
Khabar แปลว่าข่าว Apa khabar ก็คือข่าวเป็นยังไง นั่นก็คือสบายดีไหมนั่นเองครับ
อ๋อข่าวคราวของเธอเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ข่าวดีข่าวดีครับ ถ้าข่าวดี Khabar baik ครับ
อาๆๆ Kabar
Baik B A I K baik baik แปลว่าดี Khabar baik ก็แปลว่าสบายดี
baik baik อ๋อข่าวดี
ข่าวดีก็คือสบายดีครับ
สบายดี อาอันนี้ก็รู้จักคำศัพท์ไปแล้วแล้วเวลาเอาไปใช้เป็นประโยคเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับผม ได้เลยครับ ก็เวลาใช้เป็นประโยคก็เอาคำมาเรียงกันเลย เริ่มเลยนะครับ ถ้าผมพูดว่า Selamat pagi อิงกี้จะตอบว่าอะไรครับ
Selamat pagi ค่ะ
โอเค ถ้าผมถามว่า Apa khabar อิงกี้จะตอบว่าอะไรครับ
Kabar baik
ครับ ถ้าผมบอกว่า Selamat berjumpa อิงกี้จะตอบว่าอะไร
Selamat berjumpa
ง่ายไหมครับ
ง่ายเพราะว่าตอบเหมือนเดิม
ใช่แล้ว มันก็พูดอะไรมาก็ตอบตามนั้นแหละครับเพิ่งจะเรียนครั้งแรกไม่ต้องเรียนยากหรอกครับ
<laughs> ค่ะ
โอเค พอได้แล้วนะครับ
โอ้ทุกคนก็ไม่ยากนะคะ
ไม่ยากครับ ไม่ยากครับ
อิงกี้ขอตัวไปมาเลเซียตอนนี้เลยได้ไหมคะ
ใจเย็นๆครับ เรามีอีกหลาย
อ่ะ
episode ครับ ต้องอยู่ด้วยกันต่อนะครับ
<laughs> โอเคเรายังมีอีกหลาย episode นะคะ
ใช่ เรียนให้รู้เยอะกว่านี้อีกนิดนึงครับ เราจะไป Selamat berjumpa ทุกวันไม่ได้ครับ เราต้องซื้ออย่างอื่นพูดด้วยนะครับ
อ๋อโอเคได้เลยค่ะแล้วก็คุณผู้ชมคนไหนนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็เรียนรู้คำทักทายที่เป็นภาษามาเลเซียไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าเราได้เรียนรู้ภาษามาลายูขั้นพื้นฐานที่สุดไปแล้วแต่ว่าในตอนต่อๆไปเนี่ยอาจารย์ก็จะยังมีคำศัพท์แล้วก็บทสนทนาในแต่ละสถานการณ์มาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันอีกนะคะเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปและจริงๆเรามีช่วงพิเศษด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าฮะ ใช่ครับผม ช่วงต่อไปของเรานะครับ คือช่วง Sematkan Peta มาเลเซียครับ
ปักหมุดแผนที่ดูให้ดีต้องไปโดนค่ะ
ถ้ำบาตู ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดู ตั้งอยู่ที่รัฐเซรังโงในประเทศมาเลเซีย ในโพรงถ้ำของภูเขาหินปูนที่มีอายุถึง 400 ล้านปี ภายในโพรงถ้ำนั้น ประดิษฐานเทวรูปหลากหลายองค์ ให้ประชาชนมาขอพรในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน สุขภาพ การมีบุตร ส่วนด้านหน้ามีบันไดหลากสี สวยสดงดงาม พร้อมด้วยรูปปั้นพระขันธกุมารที่สูงที่สุดในโลก โดยสูงถึง 42.7 เมตรกันเลยทีเดียว
โอ้โหก็ถือว่าเป็นถ้ำสำหรับสายมู
ใช่แล้วครับ
ใครเป็นสายมูก็ไปได้ที่มาเลเซียนี่เขาก็เป็นสายมูเหมือนกันเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับ มีความเชื่อที่มีความหลากหลายมากครับ ทั้ง มุสลิม ทั้งฮินดู และจีนนะครับ จีนก็จะมีทั้งพุทธแล้วก็มีความเชื่อแบบดั้งเดิมครับ อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ และที่ศรัทธานะของคนที่เชื่อนะครับใน ศาสนาฮินดู มีความเชื่อแบบฮินดูครับผม
อืแต่ว่าในตอนถัดๆไปเดี๋ยวเราจะมีที่เที่ยวแบบวัฒนธรรมอื่นๆมาฝากยังไงบ้างก็ต้องรอติดตามกันนะคะก็ถือว่าวันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์แล้วก็บทสนทนาเบื้องต้นนะคะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้สึกว่าเริ่มมีกำลังใจในการเรียนแล้วเพราะว่าจริงๆภาษามาเลเซียก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ
ใช่ครับ ไม่ได้ยากครับและเพื่อให้ครบทุกอรรถรสนะครับ ในรายการของเราเนี่ยก็จะมีอีกช่วงหนึ่งครับ เป็นช่วงสุดท้าย นั่นก็คือช่วงปรีบาฮาซาครับ หรือช่วงคำคมนั่นเองนะครับ ผมจะนำเสนอคำคมนะครับในสังคมมาเลเซียที่เขาใช้กันนะครับ เพื่อให้ ท่านผู้เรียนทางบ้านนะครับได้รู้จักนะครับวัฒนธรรมของมาเลเซียไม่ใช่แค่ภาษาเท่านั้นนะครับ แต่เราจะเรียนผ่านคำคมด้วยเช่นกันครับ
โอ้ย บาทค่ะอาจารย์
ไม่คมครับ มีดโกนครับ
<laughs>
คมไหมครับ
คมค่ะโอเค
คมนะครับมีดโกนนะครับโอเคครับ
อันนี้คำคมจริงเหรอคะ
ใช่ครับ มีดโกนไงครับคำคมโอเคนะครับ
<laughs>
มีดโกนมาเลเซียก็คือคำคมมาเลเซียนะครับ
อ่าโอเค
โอเคครับ อ่ะครับคำคมวันนี้ของเรานะครับ Malu bertanya sesat jalan ครับ Malu bertanya sesat jalan ครับ Malu เนี่ยแปลว่าอายครับ
ค่ะ
bertanya คือถาม อายที่จะถามก็จะหลงทาง
อื
ภาษาไทยเราก็ใช้อะไรครับ
ม
อายครูไม่รู้วิชานั่นเองครับ แต่มาเลเซียใช้ลักษณะที่ว่าถ้าอายที่จะถามอะครับ เราก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้ ขอใช้สุภาษิตนี้นะครับในการเริ่มต้นถ้าเราอยากเรียนนะครับ เราก็จะต้องถาม ถ้าเราถามเราก็จะได้มีความรู้ครับ Malu bertanya sesat berjalan ครับ
โอ้โห ก็ถือว่าให้แง่คิดทุกคนดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำคมแรกของเรา episode ถัดไปก็ยังจะมีคำคมดีๆ แบบนี้มาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันอีกนะคะ และทุกคนจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำคมของมาเลเซียกับคำคมของไทยมีความเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ยินดีครับ
ทุกคนสามารถติดตามรายการของเราได้ในครั้งหน้านะคะ หรือว่าจะไปดูย้อนหลังก็ได้นะคะ ทาง www.etvthai.tv นะคะ วันนี้ Inky แล้วก็อาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Jumpa lagi ครับ
แปลว่าอะไรคะ
แล้วพบกันใหม่ครับ
Jumpa lagi ค่ะ